ปทุมธานี ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย จังหวัดปทุมธานี ร่วมกิจกรรมงานพิธีสดุดี และวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรชนอาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัย เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย จังหวัดปทุมธานี ร่วมกิจกรรมงานพิธีสดุดี และวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรชนอาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัย ณ อนุสาวรีย์วีรชนอาสาสมัครทหารพราน กรมทหารพรานที่ 26 ค่ายปักธงชัย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลโทอดุลย์ บุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2 ประธานในพิธีวางพวงมาลา พร้อมด้วยข้าราชการ พลเรือน ตำรวจ ทหารทั้งในอดีตและปัจจุบัน และชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย จังหวัดปทุมธานี สมาคมเสือพราน บก. 333 นักรบแนวหน้า 4 เหล่าทัพ ชมรมอดีตทหารพรานนาวิกโยธิน ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย ฉก. 80 จังหวัดปราจีนบุรี สมาคมทหารผ่านศึกเขตจังหวัดอุบลราชธานี กองร้อยทหารพรานจู่โจม 952 ชมรมทหารพราน ชค. 513 ค่ายปักธงชัย ชมรมทหารพรานอีสานใต้ ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยอุบลราชธานี สมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทย ชมรมพรานพิทักษ์รักป่ารอยต่อ 5 จังหวัด สมาคมพรานบูรพา อาสาช่วยรบทหารพรานรุ่น 1/26 สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ UNPFKFC สมาคมทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงาน ส่วนภายในงาน พลโทอดุลย์ บุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวสดุดีวีรชน และระลึกถึงความเสียสละของอาสาสมัครทหารพราน เนื่องในวันสถาปนาหน่วยทหารพราน ครบรอบปีที่ 46 วัตถุประสงค์ เพื่อน้อมระลึกถึงวีรชนผู้กล้าหาญของเหล่าอาสาสมัครทหารพราน ที่เสียสละในการรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ ให้อนุชนคนรุ่นหลัง สำหรับอนุสาวรีย์วีรชนอาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัย สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2524 เพื่อเป็นสถานที่บรรจุอัฐิ และเป็นที่สถิตดวงวิญญาณของนายทหาร นายสิบ และอาสาสมัครทหารพราน ที่ได้เสียสละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญ จำนวน 325 นาย โดยได้ประกอบพิธีทางพุทธศาสนา อุทิศส่วนกุศลให้กับเหล่าทหารพรานที่เสียชีวิต และมอบโล่เครื่องหมายทหารพราน พร้อมประกาศนียบัตรให้กับผู้ทำคุณประโยชน์แก่ทหารพรานในครั้งนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมทหารพรานกัมปนาท น้อยพุกนะครับ ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย ปทุมธานีนะครับ วันนี้ได้นำพี่น้อง นักรบไทย นะครับ ทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับ เข้ามาวาง พวงมาลาที่อนุสาวรีย์ที่ 46 ของการตั้งหน่วยทหารพรานจู่โจมของค่ายปักธงชัยนะครับ ครบรอบมาอีก 1 ปีนะครับ วันนี้ก็ได้นำพี่น้องสมาชิก ของชมรมต่างๆนะครับ อย่างผมเป็นตัวแทนของชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยเข้า ร่วมวางพวงมาลาในครั้งนี้นะครับ และครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ได้รับ การ ดูแลจากท่านแม่ทัพและพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชน ทั่วทุกภาคครับผม ครับตอนนี้ ถ้าท่านไหนอยากเข้ามาร่วมเป็นจิตอาสาของชมรมทหารพรานนะครับ จะมีที่อุบลนะครับ อุบลแล้วก็โคราชนะครับ ปทุมก็คือผมนะครับ แล้วก็สมุทรสาคร สมุทรปราการนะครับ เบอร์ที่ติดต่อของปทุมนะครับ 0941820425 ครับ โดยตรงนะครับ จาก ผมเองประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยปทุมธานีครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้พี่น้องที่มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้เดินทางกลับ บ้านสู่ภูมิลำเนาของตัวเองด้วยความปลอดภัย และหวังว่าปีหน้าเราคงจะได้พบปะสังสรรค์กันอีก ขอบคุณครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน